Consortium has now officially launched, and we have uh, fifteen um, partnership projects between Thai and U K institutions, which actually involve uh, twenty-one higher education institutions between both countries uh, behind that. The World Class Consortium will be a partnership facilitation platform under the Going Global Partnerships Programme, which is designed to increase commitment and strategic partnership between Thai and U K universities and thereby create more internationalized higher education.
นิสิตที่อยู่ในร่วมโครงการนี้ก็จะมีโอกาสได้รับการเรียนรู้จากทั้งอาจารย์ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และจาก University of Liverpool นะคะ เราก็จะมีการแลกเปลี่ยนความรู้เนื้อหาวิชาการต่างๆ การทำวิจัยก็จะเป็นการทำวิจัยที่มีความลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น หลายโครงการเป็นตัวอย่างที่มีโจทย์วิจัยจากประเทศไทย แต่จะได้รับความร่วมมือและองค์ความรู้ในการแสวงหาองค์ความรู้ใหม่ๆ จากทางสหราชอาณาจักรนะคะ ก็คือ University of Liverpool นั่นเอง
ตอนนี้ที่วิทยาลัยเองแล้วก็มหาวิทยาลัยนะคะ พยายามขับเคลื่อนการการดำเนินงานต่างๆ โดยนำกรอบการพัฒนาตามเป้าหมายของสหประชาชาติ เอส ดี จี เป็นหลักค่ะ เพราะฉะนั้นทุกๆเรื่องที่เราดำเนินการอยู่ในปัจจุบัน ถ้าหากสามารถตอบโจทย์ เอส ดี จี แล้วก็พัฒนางานวิจัยร่วมกันได้ ก็จะสร้างประโยชน์นะคะ ไม่ใช่แก่การศึกษาเท่านั้น แต่เป็นเรื่องของการวิจัยแล้วก็การพัฒนาสังคมแล้วก็ประเทศไทยค่ะ
การจัดตั้งเป็นศูนย์วิจัยเรื่องผู้สูงอายุนั้นครับจะช่วยผลักดันให้คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สู่อันดับร้อยอันดับแรกของโลกในสาขาแพทยศาสตร์ได้ครับเนื่องจากว่าการศึกษาประเด็นวิจัยในผู้สูงอายุนั้นเป็นประเด็นสำคัญที่เป็นภาระโลกของทั้งคนไทยและประชากรโลกครับน่าจะส่งผลกระทบต่อ Impact ต่อทั้งประเทศไทยและกับประชากรได้ค่อนข้างเยอะ
ทั้งหมดเนี่ยนะคะเราก็เน้นการแลกเปลี่ยนคณาจารย์การแพทย์ แล้วก็ตัวหมอเองเนี่ยก็พยายามจัดหลักสูตรที่จะสอนแพทย์เฉพาะทางของเราเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยนะคะให้เก่งแล้วก็มีความรู้ความสามารถโดยที่เรียนกันที่ประเทศไทยเนี่ยแหละค่ะเพราะว่าเราเนี่ยก็มี professor จากต่างประเทศเนี่ยนะคะมาช่วยผ่านหลักสูตรความร่วมมือนี้ด้วย
การนำความเชี่ยวชาญของเขามาสู่ประเทศไทยเนี่ยจะทำให้เราเกิด Bio Economy System ในประเทศไทย เราสามารถผลิตยาและวัคซีนนะคะที่มีคุณภาพสูง
การที่เราเนี่ยทำงานร่วมกับทางอังกฤษที่มีองค์ความรู้นะคะมากๆเนี่ย เรามาทำงานร่วมกันเราก็ได้ประโยชน์ร่วมกัน ทางเราเนี่ยเราก็สามารถที่จะนำ natural resource ต่างๆเนี่ยมาศึกษา เพราะเราเน้นทางด้าน บี ซี จี อยู่แล้วนะคะแล้วก็สร้างมูลค่าเพิ่มขึ้นได้เนี่ยด้วยองค์ความรู้ที่เราจะทำร่วมกันต่อไปอะค่ะ
โดยที่เราได้ได้มีโอกาสได้ร่วมมือกับนักวิจัยไม่ใช่แค่มหาวิทยาลัยเดียวในสหราชอาณาจักรนะคะ พอ British Council ให้โอกาสได้มาพูดคุยกันเนี่ยทำให้มีนักวิจัยจากสหราชอาณาจักรเนี่ยทั้งสามมหาวิทยาลัยเลยค่ะ เข้ามาร่วมมือกับเรามากขึ้น
การที่แบบว่ามหาวิทยาลัยไทยถึงแม้ว่าเป็นมหาวิทยาลัยของแบบของรัฐเนาะจะไปแสวงหาความร่วมมือกับคู่คู่ความร่วมมือของมหาวิทยาลัยต่างประเทศเนี่ยมันก็ค่อนข้างยาก คือเขาเองเขาก็ไม่รู้จักเรา เราเองก็ต้องไปพยายามที่จะนำเสนอเพื่อที่จะให้เขารู้จักแล้วก็ผูกสัมพันธ์กับเขา แต่อันนี้มันเหมือนเป็น shortcut นะคะที่ British Council พยายามที่จะสร้างและ facilitate ให้มันเกิดขึ้นนะคะ
สำหรับโปรแกรมนี้เนี่ยเป็นเป็นก้าวแรกนะครับ ซึ่งทำให้เรามี connection กับ ยู เค แล้วก็ได้เรียนรู้อะไรวัฒนธรรม แล้วก็เรียนรู้ถึงการทำงานกับมหาลัยของสหราชอาณาจักรรู้ว่าเรามีอะไรหลาย ๆ อย่าง ซึ่งเราสามารถทำงานร่วมกัน เราสามารถนำงานวิจัยทั้งสองแบบ แล้วก็การเรียนการสอนทั้งสองทั้งสองแบบทั้งใน ยู เค แล้วก็ของเราเองเนี่ยมาต่อยอดและทำงานให้มันพัฒนางานให้มันดีขึ้นมาก ๆ ขึ้นไปนะครับ
การสร้าง consortium ในลักษณะนี้ในระดับมหาวิทยาลัยเอง หรือในระดับคณะเอง จะกลายเป็นส่วนสำคัญ ซึ่งอยากจะเห็นกระทรวงอุดมศึกษานะครับรวมไปถึง British Council หรือว่าหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับสามารถให้การสนับสนุนในส่วนนี้ได้เพิ่มมากขึ้น ซึ่งก็จะต่อยอดการทำงานของ consortium เนี้ยให้มีประสิทธิภาพ แล้วก็ประสบความสำเร็จในระยะยาวได้เพิ่มมากขึ้นต่อไป
มั่นใจว่าคุณภาพด้านการศึกษา และความเป็นเลิศด้านการวิจัยของสถาบันอุดมศึกษาในสหราชอาณาจักร จะสร้างเสริมศักยภาพด้านการศึกษา และพัฒนาทักษะด้านการวิจัยสำหรับนิสิตนักศึกษานักวิชาการ นักวิจัยไทย
So it just made sense to us to seek to work with the consortium framework. We appreciate the value that working with the group can bring to issues of global importance. By working collaboratively with people and institutions that originate from different backgrounds and have different experiences and expertise, we can learn more, do more, and also have more impact. And this is exactly the kind of partnerships that we want to have. One is constructive, meaningful, but also with a good degree of joy, fun, and enjoyment.
การที่ประเทศไทยเลือกทางด้านสหราชอาณาจักรเนี่ยก็จะทำให้เกิดความร่วมมือการถ่ายทอดองค์ความรู้จากสหราชอาณาจักรมาสู่ประเทศไทยในขณะเดียวกันนะครับ เราก็สามารถนำวัฒนธรรมของไทยเนี่ยหรือองค์ความรู้ของไทยเนี่ยซึ่งเป็นองค์ความรู้เฉพาะนะครับเฉพาะด้านนะครับ อย่างเช่นเวชศาสตร์เขตร้อนเนี่ยไปแลกเปลี่ยนกับทางสหราชอาณาจักรได้นะครับ ก็จะทำให้เกิดการร่วมมือกัน แล้วก็ไปสู่การปฏิรูปการทำงานร่วมกันการการเรียนการสอนและการวิจัยต่อไป
I'm really happy with the project, um, I think for a few reasons. Um, I think one, I can see there's a real need um, that the project is addressing uh, that, that is strategic, that will have longer term and wider impact um, at the end of it. I think also I see uh, from having um, spoken to both the Thai and the U K institutions taking part that there is a lot of mutual benefit that can uh, arise from these partnerships, which is what we always aim for um, and is fantastic. And I'm also excited because I do believe that we will make the project as sustainable as possible so that once the project does come to an end, these partnerships and the way of making new partnerships will continue long after the project has closed.